มันเป็นได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไง แต่มันก็เป็นไปแล้วใช่ไม่ใช่ เพราะท่านคือผู้ บริโภค นะคนผู้บริโภคไม่ได้ปรุง คนปรุงก็ไม่ได้บริโภค แต่คนปรุงเนี่ยรู้กรรมวิธีบริโภค จึงสามารถหยิบยื่นให้กับท่านได้จนกระทั่งเฮ้ย มันหายจริงๆวะ แต่ว่าต้องรู้แก่ใจตัวเองนะว่ามันอะไรกัน นะ คำถามง่ายๆมีว่าเฮ้ยมันหายได้ไงวะเนี่ย คำอธิบายง่ายๆครับท่าน สิ่งที่มีแต่มองไม่เห็น มีไหมครับในรอบตัวคุณ น่าเฉลยเลย สิ่งนี้คืออากาศครับ เพราะฉะนั้นทำไมลุงยึกให้งับอากาศงับอากาศก็เพราะตรงนี้ครับผม งับอากาศเข้าไปปุ๊บ แก่นแกนของอากาศเขาเรียกว่านิวเคลียส ตัวนั้นนะครับมันจะแตกตัวโดยอัตโนมัติเพราะกลไกร่างกายเราเนี่ยมันจะบีบอัดกันในลักษณะที่ มันพึ่งพากันระหว่างปอดกับหัวใจ ตรงนี้มันเป็นกลไกอัตโนมัติมาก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  วิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่สามารถศึกษาไปถึงตรงนี้ ยกเว้นคนที่เข้าใจกฎเกณฑ์ธรรมชาติในเชิงอัตโนมัติด้วยซ้ำไปนะครับ แต่เอาเถอะ มันไม่เพียงแค่ธรรมชาติอัตโนมัติเท่านั้น มันมีศักยภาพในเสียงของลุงทีนึงคือพลังงานที่บริสุทธิ์มันเป็นตัวช่วยเป็นตัวเร่ง ให้มันเกิด ignition ปั๊บเฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง คำตอบสุดท้ายมันเป็นไปแล้วใช่ไหมใช่ นั่นคือได้รับผลเต็มๆแล้ว นะก็อยู่ด้วยกันก็รู้จัก point of view ตรงนี้ให้ดีๆมันเป็นยุคของมันครับจะต้องใช้พลังงาน รักษากันและกันแทนเคมี กินทาฉีดอาบ เคมีฉายแสงที่ว่านั้น น่าจะ expire ครับผม นะ ใครที่คิดว่าเคมีดีก็ บริโภคเคมีไปส่วนทางลุงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยว่า เคมีอันตรายเพราะมันทำลายชีวะหรือว่าชีวิตนั่นเองโอเคไหมครับจบข่าวนะ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงและคณะทำงานนะครับ